เอาละมาดูข้อนี้นะครับนะข้อนี้ก็อยู่ในเรื่อง ฟังก์ชัน exponential และ logarithm นะพี่บอกเลยว่าข้อนี้ไม่ยากนะแต่นะครับข้อที่ไม่ยากเนี่ยอันตราย น้องอย่าลืมนะครับว่าการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นการอิงกลุ่มไม่ใช่อิงเกณฑ์ งงไหมลูก งงคำว่าอิงกลุ่มไหม ถ้าอิงเกณฑ์คือเหมือนที่โรงเรียนอ่ะหนูได้80ขึ้นไปหนูได้เกรด4อย่างนี้เขาเรียกอิงเกณฑ์ แต่อิงกลุ่มคืออะไรครับ เขาคัด100คนแรกติดคณะนี้เขาไม่สนใจว่าคนที่99ได้คะแนนเท่าไหร่ นึกภาพออกปะถ้าหนูทำได้คะแนนหนูทำคะแนนได้100คนแรกหนูติด แบบนี้เป็นต้นอย่างนี้คืออิงกลุ่ม นะครับกลับมาแล้วโจทย์ง่ายเนี่ยมันสำคัญยังไง ถ้าหนูไม่ได้คนส่วนใหญ่เขาได้ หนูจะถูกเพื่อนทิ้ง นึกภาพออกปะ อันตรายมากโจทย์ยากเนี่ยยังไม่ค่อยอันตราย หนูไม่ได้ คนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ เห็นไหมครับมันไม่มีใครแซงหน้าหนู นะเพราะโจทย์ง่ายหรือโจทย์ปานกลางเนี่ยอันตรายมากถ้าหนูไม่ได้หนูโดนคนแซงเยอะมาก เพราะโจทย์แบบนี้ครับต้องเน้นๆนะครับห้ามพลาดเด็ดขาด ยังดีนะครับข้อนี้เป็นข้อสอบช้อย นะตัดปัญหาเรื่องคิดเลขผิดไปได้พอสมควร เอาละ เริ่มดูนะครับข้อนี้หนูต้องแม่นสมบัติล็อกนะล็อก256ฐาน1ส่วน4คุยกันก่อน256เนี่ยลองไปตั้งหารสั้นดูมันจะคือ2กำลัง8นะถ้าใครยังไม่รู้ว่า256คือ2กำลัง8เนี่ย นะพี่ว่ามีปัญหา นะครับ1ส่วน4มันคือ1ส่วน2กำลัง2พลิกขึ้นมาเป็น2กำลังลบ2 625นะครับลองไปตั้งหารสั้นดูมันจะคือ5กำลัง4ทันไหมลูก นะ เลขยกกำลังพวกนี้นะครับเรียกว่าแทบจะ เรียกว่าเป็นเลขยกกำลังพื้นฐานเลยอ่ะ คือเราเจอบ่อยมาก นะฐาน2ฐาน5พวกนี้ นะครับควรจะคุ้นแต่ถ้าไม่มั่นใจก็ลองตั้งหารสั้นดูอีกทีหนึ่งก็ดี นะครับเพราะฉะนั้น ล็อก256ก็คือ2กำลัง8ฐาน1ส่วน4ก็คือฐาน2กำลังลบ2บวกกับตัวนี้พี่ขออนุญาตใช้กฎการเปลี่ยนฐานล็อก นะครับล็อก625หารล็อก5เปลี่ยนเป็นล็อก625ฐาน5เอาตรงนี้ก่อนทันไหมลูก นะ ตรงนี้เขาเรียกว่ากฎ การ เปลี่ยนฐานล็อก ทฤษฎีเขาบอกว่าถ้าหนูมีล็อก m ฐาน a นะครับให้หนูเฉือนแบ่งครึ่งเลยเป็นล็อก m หารล็อก a นะ เฉือนแบ่งครึ่งแบบนี้คือมันเปลี่ยนเป็นฐาน 10 ถ้าหนูไม่ชอบฐาน 10 อยากเปลี่ยนเป็นฐานอะไรหนูก็เติมเข้าไปเช่นอยากเปลี่ยนเป็นฐาน p หนูก็เติม p เข้าไปทั้งเศษและส่วน นะแต่ขั้นแรกให้เปลี่ยนเป็นฐาน 10 ก่อนเสมอ และสูตรคณิตศาสตร์หนูจำไว้เลย เวลาเรียนอะนะเราเรียนจากซ้ายไปขวา แต่เวลาสอบ มันจะสวนทางครับ มันจะสอบจากขวามาซ้าย จริงๆหนูไปสังเกตจะบทไหนก็ได้ตรีโกณนะตรรกศาสตร์ทุกบทเวลาเรียนท่องสั้นมายาวแต่เวลาสอบหน้าที่หนูต้องยุบไอ้ยาวๆนะครับหรือก้อนใหญ่ๆเนี่ยให้เหลือสั้นๆให้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาท่องสูตรคณิตศาสตร์นะครับอย่าลืม two way นะลูก นะใครท่องซ้ายไปขวาได้ให้คิดถึงคำพูดพี่หนึ่ง พี่หนึ่งบอกว่าเวลาเรียนนะเรียนจากซ้ายไปขวาแต่เวลาสอบ มันจะย้อนกลับขวามาซ้าย นะครับ เอาละ บนตบบน ล่างตบล่าง อันนี้คือสมบัติล็อกนะลูกนะก็เป็น8หารลบ2นะเลขชี้กำลังของตัวหลังเนี่ย เราจะโค่นมาเป็นเศษส่วนเลขชี้กำลังของตัวฐานเราจะโค่นมาเป็นส่วน นะสไตล์พี่หนึ่งจะให้ท่องสั้นๆว่าบนตบบนแล้วก็ล่างตบล่าง เก็ตไหมลูก บวกกับ ล็อก625เมื่อกี้เราคุยกันแล้วคือ5กำลัง4ฐาน5ทันไหมครับล็อก2ฐาน2ได้1 8หารลบ2ได้ลบ4บวกกับ อันนี้ก็บนตบบน ก็เหลือ4เท่าของล็อก5ฐาน5นะล็อก5ฐาน5ก็คือล็อก a ฐาน a ล็อก a ฐาน a ได้1ทันไหมลูก อ๋อโทษทีโทษทีตรงนี้มันมีเลข2อยู่ นะพี่หนึ่งลืมเขียนเดี๋ยวขอกระดึบหน่อยหนึ่ง ตรงนี้มีเลข2อยู่พอ4ตบลงมาข้างหน้าคูณกับเลข2ก็เลยต้องกลายเป็นเลข8ทันไหมครับเท่ากับ3กำลัง a นะลบ4บวก8เป็น4ได้4เท่ากับ3กำลัง a จะหา a ทำยังไง เทคล็อกเข้าไปทั้งสองฝั่ง เพราะพอเรา take log เข้าไปปุ๊บ a มันตบมาข้างหน้าได้ นะบนตบบนล่างตบล่างนะลูก ขออนุญาตต่อด้านนี้ ก็จะกลายเป็น log 4เท่ากับ a คูณ log 3ย้าย log 3ไปหาร a ก็คือ log 4หาร log 3นะครับใช้กฎการเปลี่ยนฐาน log อีกแล้วเห็นนะมองจากขวามาซ้าย เจอ log m หาร log a นะครับยุบเป็น log m ฐาน a ได้ เพราะตัวนี้ครับ ก็ยุบเป็น log 4ฐาน 3 ได้ ถ้าหนูบอกโจทย์ข้อนี้ยาก พี่บอกเลยว่าพื้นฐานอาจจะยังไม่ค่อยดี โจทย์แบบนี้นะครับพี่ถือว่าปานกลางไม่ยากนะ ค่อนไปทางง่ายซะด้วยซ้ำ นะบอกว่าง่ายเดี๋ยวน้องจะหาว่าเวอร์นะเอาเป็นว่าปานกลางละกันค่อนไปทางง่ายนิดหนึ่งนะครับ log 4ฐาน 3 ตอบ choice ข้อ 2 ไหวไหมลูก ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับห้ามพลาดเด็ดขาด โจทย์ยากหนูไม่ได้ไม่ซีเรียสโจทย์ง่ายโจทย์ปานกลางถ้าไม่ได้นะครับโดนแน่ๆนะเพื่อนๆเหยียบเราขึ้นไปแน่ๆนะสู้ๆ